สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิสลาชัยกิ่งค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงไอนาลินปั้นจอมค่ะ
พวกเรารับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวภาคสนามค่ะ
วันนี้พวกเรามาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียนชุมชนแท่นประจันประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมชิงประธานนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยกัน สี่ หมายเลข ประกอบด้วยหมายเลขหนึ่ง เด็กหญิงธนัญญาคึมภูเขียว จากกลุ่มวอลันเทียทีม และหมายเลขสอง เด็กหญิงประภาดาประเสริฐแท่น จากกลุ่ม ซี ซี ที ร่วมใจพัฒนา
หมายเลขสาม เด็กหญิงธนวรรณผ่องสนาม จากกลุ่มรวมพลังสามัคคี และหมายเลขสี่ เด็กหญิงรัชดาสิงห์สถิต จากกลุ่ม Power Kid บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณชนิชลา
บรรยากาศตอนนี้อยู่ในช่วงของการนับคะแนนในช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้ตั้งจุดวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และตอนนี้เราก็ได้ผลการเลือกตั้งมาแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าผู้ชนะการเลือกตั้งได้แก่ผู้สมัครหมายเลขสี่ เด็กหญิงรัชดาสิงห์สถิต จากกลุ่มภาวคิด ชนะไปด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน จากจำนวนผู้ลงคะแนนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เราไปฟังความรู้สึกของผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้กันค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นประธานนักเรียน ก็จะทำหน้าที่ประธานนักเรียนให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงชนิสราชัยกิ่ง
และดิฉันเด็กหญิงไอนาดินปั้นจอม ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ